สวัสดีครับ เครื่อง oppo a37 อัปเดตเวอร์ชันนะครับ ตัวนี้ จากเวอร์ชันเก่าเป็นเวอร์ชัน5 นะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการอัปเดตเวอร์ชันเรียบร้อยแล้ว ของคุณลิลลี่นะครับ ส่งมาจากต่างจังหวัด ตอนนี้ก็อัปเดตให้เป็นเวอร์ชัน Android 10 แล้วนะครับ แล้วคราวนี้เราก็มาดูกัน ตัวโปรแกรมนะครับ ผมโหลดให้เรียบร้อยแล้ว โปรแกรมพื้นฐานใช้งานทั่วไป ถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็ไปโหลดเพิ่มเติมนะครับ Facebook Messenger Line นะครับ YouTube เล่นได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่หลักๆ แล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับ YouTube นะครับ ที่ว่าดาวน์โหลดไม่ได้ หรือว่าแอปธนาคารอะไรพวกนี้นะครับ มันไม่รองรับ iOS เวอร์ชันเก่าๆ นี่ครับ หลังจากที่อัปเดตเป็นเวอร์ชัน10 แล้วก็โหลดเกมได้นะครับ
โทรศัพท์งบหลักพันทางนี้เลย
ใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะส่งให้คุณลิลลี่นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อมาที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือ ขอบคุณมากครับ